ดีท่านพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมรถ ได้ชุดพันแล้ว เอาพันอะไรดี เอานี้ดีกว่า เอาเลือด ให้กับขั้วโลกเหนือ ไปก่อนละ จะไปส่งของที่บ้านใครดี เอาเป็นบ้านหอม ส่งของ นี่ ว้ายเอ้ยโลกก็สบาย ไป เอ้ยวิ่ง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 โอเค ทำไมไม่มีของขวัญแจกให้เลยวะ ของขวัญเอาปิ้วอย่าปิ้วเว้ยลืมไปแล้วตกไปแล้วเสียหายนี่ได้ของขวัญอีกแล้ว ได้ของขวัญอันเดียวไม่นะอุ้ยยังไง อยู่ในกองเรียนเดียวเอา หายไปไหนวะ ไว้ส่งของแล้วเอาไว้ปีหน้า เอ้ย โอ้ สุขภาพแล้วนี่ ได้กินแล้วโอ้ย ชิคว่า ไอ้ เอ้ยเบรกเบรกเบรกเออจะกลัวตายว่ะ นี่ ลง อย่างสบายเจ้า แฮกช็อตเลยแฮกช็อต ได้ของขวัญเอาของขวัญหายไปไหนหรอ ใช่ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ โอเค เดี๋ยวขอไปแบบ นี้ก่อน แล้วก็มาแล้วโอ้โหกู ลงบ้านแล้ว ผ่านไป3 วีแล้ว3 นาที ยังไม่ตายอีก 10%ด้วยโอ้โหชาร์จถึง100เอ้ยไม่ได้โอ้ย จะตายอ่ะ ครับ เชฟ โนจักเย่มาแล้ว แล้วก็ได้เงินจากกวางเรนเดียร์มาได้ เฮ้ยมันหนักเซนตาคลอสกูดักเซนตาคลอสด้วย แล้วคอไปกินคุกกี้เยอะมากเนี่ยจึงหนัก โอ้โหอ้า อ้าบาย เฮลโลบาย เฮ้ย เล่นได้อะไรไม่รู้ รถไฟเหรอ นี่เล่น ตรงนี้ นี่ เอ้ยเล่นเลย รถไฟเหาะ โอ้โหรถไฟเหาะจริงการทำมันชาจังวะ แล้วผมขอไปอัพ ไม่ได้วะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะใครชอบก็กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะครับ